คิดจะซื้อ X-Max สามร้อย นี่ถึง Lamsum พรีเมียมไบค์วันนี้เรามี X-Max สวยๆเข้าใหม่คันนะครับ คันนี้จะเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม คันนี้เราได้แต่งนะครับในส่วนของชุดสีนะครับ เราเบิกให้ใหม่นะครับ เป็นชุดสีเอ่อเทา SP ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ชุดสี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็คันนี้ได้ชิวหน้าเป็นชิวแต่งนะครับ พร้อมน็อตเลสนะครับที่ชิวนะครับ แล้วก็ที่ฝาปิดน้ำมันเบรกนะครับ อุดกระจกนะครับผม แล้วก็คันนี้นะครับได้เป็นล้อทองศูนย์ ยางหน้าหลังพร้อมใช้งานนะครับ จานหน้าหลังเป็นจานแต่ง แล้วก็ไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่แต่งนะครับผม อ่า แล้วก็ตัวนี้นะครับ มาได้ในส่วนของท่อฟูลนะครับ ไทเทเนียมนะครับ เป็นอะตอมนะครับผม ตัวนี้ท่ออะตอมแล้วก็เบาะนะครับ เป็นเบาะป่าจัดทรงให้แล้วนะครับ สวยๆหล่อๆเลยนะครับผม โช้คหลังเป็นโช้คแต่งนะครับ โอลิน แล้วก็สวิงอาร์มสล็อตนะครับ พร้อมอุดมีเนียมนะครับ อุดอาร์มีเนียมนะครับ รถเครื่องสะอาดมากนะครับ ดูครับ ห้องเครื่องสวยเลยนะครับผม แล้วก็ปิดจานไฟนะครับ เป็นเลดแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องเราถ่ายให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ยางหน้าหลังนี่พร้อมใช้งานเลยนะครับผม แล้วก็ของแต่งนะครับ ในส่วนด้านหนึ่งนะครับ ฝาครอบแข้งนะครับผม เป็นงานตัดลายแล้วนะครับ แล้วก็มีครอบตัวใบพัดนะครับ เป็นมีเนียมนะครับ งานแบริ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะได้เป็นสายระบายไอนะครับผม เป็นสายแต่งนะครับ แล้วก็ไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายสโมกนะครับผม รถเป็นรถเครื่องเดิมนะครับผม ไมล์ประมาณ หมื่นสี่พัน โลนะครับผม เดี๋ยวลองมาฟังเสียงเครื่องยนต์ดูสักนิดนึงนะครับ รถเครื่องเดิมเนี่ยสตาร์ทติดง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผม รับประกันนะครับ เครื่องข้างไม่หอนควันไม่ไหลนะครับ เครื่องไม่ดังนะครับผม ร้านตั้งอยู่หลักสี่กรุงเทพมหานครนะครับ สนใจนะครับผม ขอลูกค้าเครดิตดีอายุงาน สี่ เดือนขึ้นไปนะครับ เงินเดือนไม่ต่ำกว่า แปดเก้าพัน นะครับ ออกรถกับทางร้านนะครับ คันนี้นะครับ ราคาเปิดไว้เพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับผม ออกรถตัวนี้ออกรถศูนย์บาทนะครับผมนะครับ มีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงบ้านยังไงสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เอ่อเพจนะครับผม Lamsum พรีเมียมไบค์นะครับ บ้านฟ้า Lamsum พรีเมียมไบค์นะครับ บ้านเขียว ไอ ดี Lamsum แปดแปดแปด นะครับผม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับร้าน Lamsum พรีเมียมไบค์นะครับ คิดจะซื้อ X-Max สามร้อย นี่ถึง Lamsum พรีเมียมไบค์วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ